ภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราจักเตือนท่านทั้งหลายว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาพวกเธอจงให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทการปรินิพานของตถาคตจกมีในการไม่นานเลยตถาคตจกปรินิพานโดยการล่วงไปแห่งสามเดือนนี้ สัตว์ทั้งปวงทั้งที่เป็นคนหนุ่มและคนแก่ทั้งที่เป็นคนพานและบันดิตทั้งที่มั่งมีและยากจนล้วนแต่มีความตายเป็นที่ไปถึงในเบื้องหน้าเปรียบเหมือนภาชนะดินที่ช่างหม้อปั้นแล้วทั้งเล็กและใหญ่ทั้งที่สุกแล้วและยังดิบ ล้วนแต่มีการแตกทำลายเป็นที่สุดฉันใดชีวิตแห่งสัตว์ทั้งหลายก็มีความตายเป็นเบื้องหน้าฉัน,นั้นวัยของเราแก่งอมแล้วชีวิตของเราริบหลี่แล้วเราจะละพวกเธอไปสารณะของตัวเราได้ทำไว้แล้วภิกษุทั้งหลายพวกเธอจงเป็นผู้ไม่ประมาทมีสติ มีศีลเป็นอย่างดีมีความดำริอันตั้งไว้แล้วด้วยดีตามรักษาซึ่งจิตของตนเถิดในธรรมวินัยนี้ภิกษุใดเป็นผู้ไม่ประมาทแล้วจากละชาติสงสารทำที่สุดแห่งทุก์ได้